เข้ากล้องแล้วจำได้
เอา
อ่ะจอด
เอาดิ อยู่ด้านหลัง
เข้ามาใกล้ๆ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาจะได้เออ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามในช่วงของเข้าไร่ลุยสวนกับกรีนวันกรีนทูนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสที่มาที่บ้าน
เอาไปดิไปยืนกลางพี่เขาเลย
สิบแปด บ้านสิบแปดครับ
นะฮะที่รวมไทยพัฒนาหรือเปล่าฮะ
ครับผม
อยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ได้มีโอกาสมา มาทดลองผลิตภัณฑ์กับแปลงพริกซุปเปอร์ฮอต
ครับผม
นะครับ อ่าพี่ครับตอนที่เราเราแนะนำกันในตอนนั้นพริกคือมีอาการเติบโตช้า
ครับผม
นะครับแล้ววันนั้นเราก็ได้พี่ได้อุดหนุนไปหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดเนาะ
ครับผม
แล้วก็ลองฉีดพ่นไปนี่คือ ขออนุญาตนะครับ พี่เขาไม้ปักไว้นะครับ ตอนนั้นคือพริกอยู่เท่านี้เนาะ
ครับผม
อันนี้ฉีดพ่นไปกี่วันแล้วครับพี่
วันนี้วันที่สามครับ
สามวันนะมาถึงขนาดนี้นะครับให้อ้าวใกล้ๆนะครับ อันนี้คือยอดพริกแต่ก่อนตอนฉีดพ่นนะครับตอนนี้สามวันมาขนาดนี้นะครับ แล้วก็ดูนะฮะการแตกกิ่งก้านออกมานะฮะสภาพใบนะครับนะฮะ นะแล้วสักพักเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกทรงพุ่มดีนะฮะแล้วจะดึงเอาตาดอกออกมาด้วยนะครับ นะวันนี้เราถ่ายเพื่อเดี๋ยววันนี้เราจะจัดประชุมที่บ้านของพี่เขาตอนเย็นนะฮะเพราะว่าหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินหรือรู้จักกับกรีนวันกรีนทู เพื่อให้ดูว่าอ่าจริงๆนะนี่คนในพื้นที่ของคุณนะครับเราไม่ได้เตรียมนะพี่เนาะไม่มีการเตรียม
ไม่มีเตรียมครับ ไม่มีไม่มีเตรียมไม่มีค่าตัว
นะฮะ เสียตังค์ด้วยมัน จะเห็นได้ว่าสามวันฮะนะฮะเห็นชัดเลย
แตกแตกดีนะ
นะครับ แล้วก็ดอกออกมาด้วยนะฮะเดี๋ยวดึงตาดอกมาด้วยนะฮะเดี๋ยวจะแตกทรงพุ่มดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เชื้อราเชื้อไวรัสนี่ถ้าเป็นระยะนี้สบายเลยฮะของเราเป็นภูมิคุ้มกันด้วยสร้างคุ้มกันไว้ก่อนเลย นะครับจะป้องกันโรคได้ดีด้วยนะครับ ก็ยังไงสำหรับพี่น้องที่มาประชุมคืนนี้นะครับนี่คือคนในหมู่บ้านของท่าน
ใช่ครับผม
นะครับ วันนี้เราเอามาเพื่อให้ว่าคนในหมู่บ้านของท่านแล้วก็ให้ให้ดูจากปากนะครับว่าเออนี่อย่างนี้นะมาฉีดแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ นะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือว่าชมทาง YouTube นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงลองโทรเข้ามาคุยก่อนได้นะครับ
แล้ว อาการก่อนใช้เป็นยังไงให้ที่เรามา วันนั้นพริกไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้งามอย่างนี้เลย
ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ครับ วันนั้นมันออกเหลือง
พริกมันเหลือง
ครับ
โทรม
อือฮึ
ครับ
นะครับ แล้วโตช้าเหมือนกับระบบรากระบบใบมันไม่ทำงาน
ครับ
พอผมใช้ยาตรงนี้แล้วก็ คนอื่นผมไม่ทราบนะครับ ว่าผมพูดจริงไม่จริงนะ แต่ผมพิสูจน์มาแล้ว
นะฮะ
ผมยืนยันว่าถ้าตัวผมเลยคือผมชอบ นะครับ
ฟื้นฟื้นต้นโทรมเลย
ครับ
นะครับดีมาก
ตอนนี้มันแค่สามวันนี้คือ มันได้คุณภาพอย่างนี้คือผมรับรองว่าแน่นอนครับยา
แล้วก็ใช้น้อยตัวด้วย
ครับ
ครับ
ครับผม ครับ
ครับสำหรับเทปนี้เราคงต้องเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราจะประชุม
ครับ เดี๋ยวเราจะติดตามพี่เข้ามาเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะจะมีคลิป
ครับครับ
เป็นระยะแล้ว
ต่อไปเสนอเสนอจากแปลงของ
ครับ
ครับ
พี่คนนี้แหละ
ครับ
ครับผม
ตามกันตลอดครับก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราได้ โชว์ผลงานของยาแล้วครับขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณครับผม
นะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับลากันไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ